มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สธ.เผย มีผู้บาดเจ็บเหตุชายแดนไทยกัมพูชาเพิ่มอีกหนึ่งราย โรงพยาบาลปิดบริการเพิ่ม สี่ แห่ง รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผย มีผู้บาดเจ็บจากชายแดนไทยกัมพูชาเพิ่มอีกหนึ่งราย ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บสะสม สามสิบหก ราย ยังคงรักษาตัวในโรงพยาบาล สิบห้า ราย เสียชีวิตคงเดิม สิบสาม ราย โรงพยาบาลปิดบริการเพิ่ม สี่ แห่ง ลดบริการเหลือเฉพาะฉุกเฉินเพิ่มอีกหนึ่งแห่ง รวมกระทบ สิบเก้า แห่ง เบื้องต้นโรงพยาบาลและโรงพยาบาลสต.เสียหาย สี่ แห่ง รอสำรวจเพิ่มเติมสถานการณ์ปลอดภัย กำชับเฝ้าระวังโรคติดต่อทางเดินหายใจ และทางเดินอาหารในศูนย์อพยพ หลังพบสัญญาณโรคเพิ่ม รวมถึงเฝ้าระวังด้านสุขภาพจิตทั้งประชาชนและบุคลากร เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ที่ศูนย์ปฏิบัติงานฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์วีรวุฒิอิ่มสำราญ รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าวภายหลัง เป็นประธานการประชุมเตรียมพร้อม ด้านการแพทย์และสาธารณสุข กรณีชายแดนไทยกัมพูชาบอกว่า จากการติดตามสถานการณ์ข้อมูล เมื่อเวลาเก้านาฬิกามีประชาชนได้รับบาดเจ็บ อาการหนักเพิ่มขึ้นหนึ่งราย ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บสะสม สามสิบหก ราย ผู้เสียชีวิตยังคงเท่าเดิม ส่วนโรงพยาบาลที่ได้รับผลกระทบนั้นมี สิบเก้า แห่ง และต้องปิดเพิ่มอีก สี่ แห่ง ได้แก่โรงพยาบาลนาจรวย จังหวัดอุบลราชธานี โรงพยาบาลบัวเชด โรงพยาบาลสังขะ จังหวัดสุรินทร์ และโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ รวมปิดให้บริการ สิบเอ็ด แห่ง ลดบริการเหลือเฉพาะฉุกเฉินหรือ อี อาร์ เพิ่มอีกหนึ่งแห่งก็คือ โรงพยาบาลละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ รวมเปิดบริการเฉพาะฉุกเฉิน แปด แห่ง ต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วย หกร้อยสิบเจ็ด ราย มีการเปิดศูนย์อพยพเพิ่มเติม สี่ร้อยสามสิบสาม แห่ง มีผู้เข้าพัก หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน เป็นกลุ่มเปราะบาง สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบหก คน ส่งต่อผู้อพยพไปรักษาที่โรงพยาบาล หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ราย ความเสียหายของอาคารสถานที่โรงพยาบาลเบื้องต้น จังหวัดศรีสะเกษมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลได้รับความเสียหาย สาม แห่ง จังหวัดสุรินทร์มีอาคารภูมิพัฒน์โรงพยาบาลพนมดงรัก เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา มูลค่าความเสียหาย หนึ่งล้านห้าแสนบาท ส่วนอาคารอื่นๆต้องรอเข้าสำรวจ หลังจากสถานการณ์ปลอดภัยแล้ว ทางนี้ได้สั่งการให้โรงพยาบาลที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงกรณีที่มีการใช้อาวุธที่มีรัศมีทำการไกลขึ้น เตรียมวางแผนเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาลไปยังจังหวัดใกล้เคียงที่เป็นพื้นที่ปลอดภัยไว้ด้วย สำหรับการวางระบบดูแลประชาชนให้จัดทีมปฏิบัติการฉุกเฉินทางการแพทย์รองรับการดูแลประชาชนเพิ่มเป็น สามร้อยยี่สิบเอ็ด ทีม และกำชับเฝ้าระวังโรคติดต่อในศูนย์อพยพโดยเฉพาะโรคระบบทางเดินหายใจและโรคระบบทางเดินอาหาร ซึ่งขณะนี้พบสัญญาณการเกิดโรคระบาดและระบบทางเดินหายใจเพิ่มขึ้นรวมถึงให้การดูแลด้านจิตใจทั้งประชาชนที่ได้รับผลกระทบและบุคลากรเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ